เสร็จจากตรังเราไปต่อกันที่พัทลุงสู้เขาไหวไหม
พัทลุงครับ ขอให้แค่ได้ดูของพัทลุงก่อน
ได้
เดี๋ยวเปลี่ยนใจเลย
เปลี่ยนใจ
ว่าก็มีเซอร์ไพรส์ครับ
ไม่เดี๋ยวผมเปลี่ยนใจเลยมาถึง
เดี๋ยวสิ
ไม่ได้ดิ
ห้ามเปลี่ยนใจ
แล้วต้องพี่เสียของสิลูก
แม่
เฮ้ยแต่ว่าพัทลุงมีข้อดีอยู่แล้ว
อ่า
แล้วเมืองตรังจะน่าเที่ยวน้อยลงไปเยอะเลยเดี๋ยวคอยดู
เดี๋ยวคอยดู
เราไม่ได้เราไม่ได้คุยใช่ไหมเราไม่ได้คุย
ไม่ได้ ไม่ได้คุยแต่ว่าพี่ป๊อกนี่คบไม่ได้แล้วนะเมื่อกี้เดี๋ยวผมดูวี
อ่า เดี๋ยวแกไปด้วยใช่ไหม
ที อาร์ ไอ้ วี ที อาร์ ท้ายคลิปเมื่อกี้พี่ป๊อกบอกจังหวัดนี้พลาดไม่ได้เลยนะ
เออ
ตอนจังหวัดกูก็พูดอย่างนี้เหมือนกัน
เฮ้ยตอนที่ไปที่พัทลุงก็พูดอย่างนี้นะ
เป๊ะเลย
พูดไหม อ่าไปดูกันว่าพูดหรือไม่พูด Unseen พัทลุง
Unseen
Unseen New Chapter จังหวัดพัทลุง
สวัสดีครับผมฮะนี่ผมเบนอาบาเช่นะครับได้รับโจทย์มาจากพี่ป๊อกฮะจากรายการลองเที่ยวดูครับให้มาที่จังหวัดพัทลุงฮะ และที่นี่ก็คือ Unseen New Chapter ก็คือกลุ่มทำนาริมเลแล้วผมก็เพิ่งมาพัทลุงครั้งแรกด้วยก็ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ
เคยไม่ทำแบบนี้ แล้วทำที่นี่ครั้งแรกด้วยทำแบบนี้
เบน
โอ้ยพี่ป๊อกสวัสดีครับแนะนำให้รู้จักกับพี่ป๊อกอันนี้พี่ต้าฮะนี่คือคนท้องถิ่นในจังหวัดพัทลุง
อ๋อครับ
ลงจากรถมาทำอะไรกันเนี่ย
ผมก็งงเหมือนพี่แหละเขาชวนผมเหลาริมเล
ฮะ
เราเอาข้าวมาทำ
แถวบ้านเราเรียกว่าต่ำไปตำริมเล
ถ้ากับวันนี้เรามีเหลาริมเลแล้วก็มีนาริมเลไปเลยได้ป่ะพี่
พร้อมแล้วครับ
อ่ะพร้อมมาไปเลยฮะ
ไปเลย
คือก่อนที่เราจะไปดูกรรมวิธีการปลูกนาริมเลเนี่ยนะฮะเราก็มาดูผลิตภัณฑ์ก่อนว่าเนี่ยเขาได้ของแบบเนี้ยข้าวสารที่ได้จากทำนาริมทะเลอยากรู้ว่าข้าวสายพันธุ์อะไรครับเนี่ยครับ
เป็นข้าวที่มีการทดลองว่าให้มันเหมาะสมกับพื้นที่การทำนาริมทะเลนะครับปกติมันก็ทำได้แต่ข้าวสายพันธุ์กอห้าห้าจะได้ผลผลิตที่ดีกอไก่
ครับผม ครับ
กอขอ
ขอไข่
อ่าก
อ๋อเอ๋ยกอไก่ขอไข่อ่า
ขห้าห้านะครับผม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ที่บอกว่า ว่าตำ
ผมว่าอย่าไปฟังไอ้พี่ต้าเลยดีกว่ามันไม่ได้เหมือนเลยเขาตำอย่างนี้อันนี้คือข้าวซ้ำมือใช่ไหมฮะแต่ละวันบางทีก็ละเอียดไม่เท่ากันนะบางวันถ้าแกโกรธผัวก็จะตำแรงหน่อยปังปังหนึ่งสองสาม
เออ เอ้ย จ้า
เออใกล้แล้วมาใกล้หมดหม้อแล้วพี่ต้าครับขอเชิญหน่อยฮะเออพี่จะได้ภูมิใจตัวผมหน่อยว่าเรามาพัทลุงเนี่ยผมฝัดข้าวไปแล้ว
เอ้ยเก่งกว่าคุณอะเบน
โอ้โห
นี่อ่ะพี่ต้าลองดู เฮ้ยอุ้ย
เราเริ่มตั้งแต่เรามาตำเรามาฝัดข้าวใช่ไหมฮะแต่เรายังไม่เห็นวิธีการปลูกเลย
ครับ โอ้โหไปไปกันเลยพี่
ไปกันเลยครับไปเลยครับ
โอ้โห ขี่ไม่รอกล้องเลย และเราก็มาถึงกันแล้วฮะ นาริมเล Unseen New Chapter ของพัทลุงนั่นเองครับผม
เมื่อเป็น Unseen แล้วผมก็ตั้งใจจะแต่งเพลงให้รายการลองเที่ยวดู อยากให้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางให้รักนำทาง
ครับผม
เรามีความรักที่มีร้อยพันที่เป็นล้านใจ ขอมอบให้ ความรักพัทลุง อ้าว ลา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  ความรักพัทลุง
ที่ผมให้โจทย์นาริมเลจังหวัดพัทลุงคุณไปคุณมีข้อมูลมาเล่าให้ผมฟังบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ผมว่าให้มืออาชีพเขาตอบไปก่อนพี่
นาริมเลเนี่ย
ง่ายๆเลยว่านาริมเลก็คือการทำนาริมทะเลสาบนี่แหละ
ที่เดียวในประเทศไทยในโลกนี้เลย อ้าวหมวกไปไหนพี่
ลมดีมากลมดีมากหายไปแล้ว
เป็นพื้นที่เฉพาะของพัทลุงทำได้ในทะเลสาบตอนบนนะครับบริเวณนี้จะเป็นอาดเลนโกลนเป็นอาดเลนโกลนเพราะว่าลมพัดมาครับน้ำมันลดแล้วก็จะมีพื้นดินปลูกขึ้นมาเหมาะแก่การดำนาเป็นอย่างยิ่ง
โอ้ย
ทำได้แค่ปีละหนึ่งครั้งนาริมเล
ครับ
ทำนาเราไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ครับ
เราไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง
ครับผม
โลคาร์บอนตั้งแต่เริ่มต้นเพราะเราไม่ต้องไถมาอะไรทั้งสิ้นเราแค่หว่านหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ริมชายทะเลริมโคลนมันก็ได้ต้นกล้าเหมือนที่ตรงโน้นนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นเราต้องมาถอนกล้ากันก่อนเพื่อจะเอาต้นกล้าที่เราหว่านไว้เดือนพฤษภาเราเดี๋ยวถอนเสร็จก็มาไปดำ
แม่จ๋าทำไมดึงข้าวมาแล้วผมเห็นต้องไปตบกระเท้าอ่ะ
หมายถึงว่าเราถอนขึ้นมาก่อน
แล้วตบกระเท้าเพื่อให้ดินมันออกใช่ไหมฮะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเนี่ยภูมิปัญญา
โอ้โห
เฮ้ยการดึงข้าวไม่ใช่ง่ายๆนะ
ใช่แล้ว
หนักนะเว้ยเฮ้ยผมนี่ไม่ค่อยกล้าดึงแล้วนะ
ฮะ
กลัวพี่ตบดินมากเลยตอนนี้ โอ้แม่ดึงไหวได้ไงเนี่ยอึ๊บ
โอ้โหเฮ้ยฝีมือว่ะคุณน่ะนี่เรียนมาเลยใช่ไหมนี่นะครับมีการถอนต้นกล้านะฮะแล้วก็ฝัดดินออกนะฮะ นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะได้มาดำนาเนี่ย
พี่ เมื่อกี้เขาบอกว่าไม่มีกางเกงใช่ไหม
ครับ
แล้วงูมีไหม
แม่คนหนึ่งบอกไม่มี
อีกคนนะ
มีบ้าง
ไม่เป็นไร
อ่ะลุย
ลุยกัน
เราพร้อมอยู่แล้ว เฮ้ยแต่วันนี้ผมขอชมคุณก่อนเลยนะคุณมีความเป็นมืออาชีพมากมาชุดไหนก็ทำงานชุดนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ขึ้นเครื่องกลับ
เออแม่บขสแถวนี้ที่ไหนอะ
เดี๋ยวไปส่ง
เพื่อรายการเรา
ครับ
เอ๊
ลุยกันเดี๋ยวผมสาธิตวิธีการดำนาให้ดูนะฮะก่อนอื่นคุณหยิบขึ้นมาก่อนหนึ่งกรัมอ่าประมาณนี้
ครับผม
แล้วคุณก็ปักลงไป
นี่นี่คือการดำนา
เราต้องเดินถอยหลังนะ
ต้องเดินถอยหลังนะครับ
ครับ
จะได้เป็นแถว
จะได้เป็นแถว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยทำไมคุณเลื่อนแรงขนาดนั้นเวลาคุณก้าวเดินเนี่ยต้องระวัง
ถ้าสังเกตพี่ป๊อกแกดำนาเงียบไปนะ ไม่คุยอะไรนะกูดำนากูอย่างเดียว
รู้ตัวรู้ตัว
แต่ถ้าสังเกตอีกอย่างหลังจากที่เมื่อกี้พี่ลงโคลนใช่ไหมถ้าสังเกตคือแม่ถอยไปไกลกันหมดเลยนะเราปักไว้อย่างนี้นานกี่เดือนไหมฮะนานไหมฮะ
อยู่สามเดือนครับก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยครับ
สามเดือนก็เป็นข้าวเลย
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหมคุณดูเนี่ยพอเวลาเรามาดำนากันจริง ๆ แล้วอ่ะเราต้องเข้าใจเลยว่าชีวิตชาวนาเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เข้าใจแล้วที่เขาบอกหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเฮ้ยเหนื่อยนะแล้วก็ภูมิปัญญาเนาะถึงแม้สมัยนี้มันจะมีเทคโนโลยีช่วยก็ตามมีรถไถแต่เนี่ยคือในความวินเทจดั้งเดิม เป็นไงฮะพี่ป๊อกประทับใจไหมพี่
ที่ Unseen ต้องประทับใจแน่นอนอยู่แล้ว ปลูกนาริมเล
ถ้าพูดถึงพัทลุงเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่ามีนาด้วยซ้ำนะครับแต่ตอนนี้รู้แล้วว่ามีนาแล้วมีการปลูกข้าวเพราะถ้าพูดถึงปลูกข้าวอ่ะเราจะไปนึกถึงแถบอีสานตะวันออกเฉียงเหนือ นี่คือภาคใต้แล้วมีข้าวที่เป็นนาริมเลแบบนี้จริงๆ Unseen ของแท้พี่
แต่จริงๆแล้วที่พัทลุงเนี่ยนะก็จะมีที่อำเภออื่นปลูกข้าวข้าวขึ้นชื่อของเขาคือข้าวสังหยดนะที่เนี่ย
อันนี้ผมไม่ค่อยได้ยินเหมือนกันนะมันมีหลายอย่างที่ผมยังไม่รู้เลยอ่ะ
นะครับที่นี่เหมาะสมมากเลยที่จะเป็น Unseen New Chapter ของจังหวัดพัทลุงนะฮะการปลูกข้าวริมเลครับ
พี่ป๊อกครับวันนี้ที่ผมพาพี่มาที่จังหวัดพัทลุงนาริมเลฮะความรู้สึกเป็นยังไงพี่ที่มาเส้นทางตลอดทั้งวันนี้ฮะ
วันนี้การเดินทางท่องเที่ยวของเรากับผู้นำทางบอกได้เลยว่ามีแต่ความสนุกสนานการเดินทางท่องเที่ยววันนี้ใกล้มากใกล้จนเหนื่อยเลย
ของเรานี่คือเรียกว่าเดินจุดใกล้ๆกัน
ครับต้องบอกเลยว่านาริมเลเนี่ยนะอยู่ไม่ไกลอยู่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนี่เอง
ใช่ครับ
เดินทางมาใกล้ถ้าแบบว่าผู้ปกครองพาเด็กมาเรียนรู้ให้รู้วิถีชีวิตของชาวนาแล้วมีวิวธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้เป็นการทำนาริมทะเลสาบที่แบบที่เดียวในเมืองไทย
คือถ้าเดินทางมาเนี่ยเออพัทลุงอาจจะไม่มีสนามบินก็จริงนะก็ลงที่ตรังแล้วนั่งรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว
ใช่ลงที่จังหวัดตรังก็ได้หรือจะลงที่หาดใหญ่ก็ได้สำหรับวันนี้นะต้องขอบคุณเบนซ์กับพี่ต้ามาพาผมเที่ยวจังหวัดพัทลุงนะฮะพบกับพวกเราต่อทั้งสามคนได้ในสตูดิโอครับ
สุดยอด
เฮ้ยไอ้เขาเรียกว่าขอบ coastline เขาเรียกอะไรขอบอะไรริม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 อ่าวเขาเรียกตะเข็บอ่าวอะไปเรื่อยๆนั่นคือเป็นเป็นนาข้าวหมดเลยป่ะฮะ
ใช่ครับพื้นที่หกสิบสามไร่ครับ
โอ้โหหกสิบสามไร่แต่เรานับจากทางยาวไปนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่ติดหน้าน้ำอย่างเดียว
ใช่ครับ
รวมเป็นหกสิบสามไร่เฮ้ยเยอะมากนะ
สองหมู่บ้านครับ
สองหมู่บ้านเลย
หมู่ที่แปดและหมู่ที่สิบเอ็ดของตำบลลำปำ
เดี๋ยวแต่อีกไฮไลท์นึงนะครับในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะมีมหาลัยเอาโคลนที่ปลูกข้าวนี่แหละไปวิจัย
อ่าฮะ
ว่าโคลนเนี่ยมีคุณสมบัติรักษาโรคข้อกระดูก
สุดจริงๆแต่เท่าที่ดูจากในคลิปเมื่อกี้นี้มีสองคนเขารู้ตัวนะว่าว่าเขาต้องไปทำอะไร แต่มีอยู่หนึ่งคนนี่แต่แต่งตัวมาเต็มมากถามจริง ขากลับเป็นยังไงบ้าง
ถ้าไปดูในไลน์ในไลน์ที่ทีมงานไลน์ผมนะ
อืม
เขาบอกทุกอย่างเลยให้เตรียมนู่นเตรียมนี่แต่เขาไม่ได้บอกให้เตรียมกางเกงอย่างเดียวเลย
เออ
ผมก็กลับอย่างนั้นเลยฮะ
เออฮะ
แล้วก็มีตอนที่ไปดำนานะฮะเห็นมีแม่สองคนไหมฮะแม่สองคนนี่นะผมถามเขาว่ามีงูไหม
อ่า
อืม
แม่เขาทำงี้ ไม่มีไม่มี เขาสะกิดกันสองคนว่าไม่มีอย่าไปบอก
แล้ว อีกคนนึงอะอีกคนนึงว่าไง
มีคือคนนึงบอกมีคนนึงบอกไม่มีคือเขาเขาสะกิดว่าไม่มีไม่มี
เออ
แต่ก็ต้องลงแล้ว
ฮะ
ต้องบอกว่าพัทลุงที่เราไปเมื่อกี้ไม่ใช่สู้ไม่ได้นะ
อืม
แต่เราไปในจังสิ่งที่ว่า unseen จริงๆ
อืม
อย่างถามว่าคนรู้ว่าจังหวัดตรังเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวไหม
อืม
คนรู้ทั้งโลกอยู่แล้ว
อืม
แต่ถามว่าพัทลุงมีนาไหมไม่มีใครรู้แน่นอน
ใช่
นี่คือ unseen ตรงนี้
แล้วพันธุ์ข้าวนี่ก็คือเป็นพันธุ์ข้าวของของที่นี่เองของชุมชนตรงนี้
ใช่
ข้าวริมเล
เป็นข้าวพันธุ์พิเศษครับพันธุ์กขห้าห้า
กขห้าก็คือข้าวแกร่งใช่ไหมฮะเป็นข้าวข้าวเม็ดแข็ง
อย่างของพัทลุงนี่ก็จะมีนี่ฮะสร้อยโมนานี่ครับ
ไม่ใช่มโนราครับ
มโนรา
อ่า
มโนรา มโนราม
โนรา
เดี๋ยวเออเออเรามาถามเรามาถามผอพิษณีเพิ่มดีกว่าครับผอครับข้าวข้าวของชุมชนตรงนี้เนี่ยไปไหนบ้างครับ ส่งออกไหมหรือว่าขายเฉพาะในประเทศหรือว่ามันเป็นเป็นเหมือนโอท็อปเฉพาะกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากจะบอกเลยนะคะว่าของพัทลุงแม้จะเรียบง่าย แต่อย่าลืมว่าชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาตินะคะ แล้วก็ถ้าเราทำนาริมเลนอกจากกระดูกสันหลังแล้วข้าวตรงนี้ก็คือลมหายใจแล้วก็กระเพาะของเราด้วยนะคะค่ะดังนั้นค่ะ นาริมเลเนี่ยค่ะเป็นนาที่ทำมายาวนานถึงสองร้อยกว่าปีแล้วในค่ะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้คือแบบว่าทำมาเพื่อแบบเป็นพื้นที่คือมันเป็นวิถีวัฒนธรรมที่ทำมาอยู่แล้ว
ค่ะอันนี้ตอกย้ำว่าพัทลุงบ้านทุ่งไม่ปรุงแต่งจริงๆค่ะเราเรียบง่ายอยู่เย็นเป็นสุขนะคะแล้วก็นอกจากนาริมเลตรงนี้แล้วเนี่ยค่ะเรายังมีกิจกรรมท่องเที่ยวเช่นนะคะนอนแคมป์ชมจันทร์ตอนกลางคืนค่ะเราใกล้ดวงจันทร์มากที่สุดแล้วก็มหัศจรรย์แสงแรกคือแสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมามันเป็นภาพที่แบบสร้างความประทับใจมากเลยค่ะเมื่อหันไปดูทางของตรังเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะคะเขาจมป่าของเขาเนี่ยค่ะอันบางทีรูปก็ไม่ตรงปกนะคะ <laughs> แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะนาริมเลของจังหวัดพัทลุงเนี่ยค่ะมันมีเทศกาลท่องเที่ยวตอน ดำนาก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ระยะตั้งท้องของข้าวสามเดือนนะคะช่วงที่ว่าเป็นทุ่งรวงทองเนี่ยก็หอมแล้วเรายังมีเทศกาลข้าวใหม่ปลามันด้วยนะคะบอกให้ดูอันนี้แค่น้ำจิ้มเราไม่เอามาโม้มากค่ะเพราะเราอยากที่จะให้คุณเนี่ยลองเที่ยวดูค่ะ
ท่านคะ ท่านคะอย่าให้หนูถึงขั้นถ่ายคลิปนะคะ
เราเปลี่ยนมาเป็นกรรมการแล้วยกให้เขากันดีกว่า
คือชอบอ่ะไม่เราก็ไม่อยากโม้นะคะเรายอมรับว่าภาพเราไม่ตรงปกเพราะมันสวยกว่าปกค่ะ
เอา
มาเร็วๆกันอีก
ขออนุญาตอีกนิดนึงนะคะเมื่อกี้ค่ะฝั่งเรานี่เที่ยวแล้วมีความสุขความรักรักด้วยรูปหัวใจสีเขียวรักยั่งยืนนะคะถ้ากินปลาหมึกตัดดำเมื่อกี้ก็ความรักอมตะแต่ทางโน้นนะคะไปนาริมเลแกล้งกันเหมือนจะฆ่าจะฟันกันเลยอะ
เรารักกันครับเรารักกันเอาก่อนหน่อยก่อนหน่อย
เราเหมือนจะฆ่ากันเพราะเราอยากให้ท่านลงทะเลไปดูว่าแท้จริงแล้วบ้านเรามีควายน้ำซึ่งได้เป็นมรดกโลกทางการเกษตรนะคะแล้วก็โนราก็มรดกโลกนะคะที่ที่น้องใส่สร้อยมาเนี่ยค่ะอยากให้บอกว่าพัทลุงของเราเนี่ยค่ะ มันคือสุดยอดของความเป็นวิถีดั้งเดิมนะคะหาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะเราคือบ้านทุ่งไม่ปรุงแต่งแต่เราแฝงไว้ด้วยมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงไหลทีเดียวค่ะ
พอพอเมื่อกี้พอบอกว่ามีควายน้ำอ่ะ
ควายน้ำ
เมื่อกี้ในคลิปมีไหม
เราผลักน้องให้ลงอ่ะเพราะว่าไปดูค่ะได้ไปสัมผัสอย่างอย่างอย่างที่ปล่อยเรือไปปล่อยรถไปเรื่อยๆค่ะ
พัทลุงเขามีควายน้ำค่ะแต่ว่าตรังมีประยูนซึ่งทุกคนรู้จักทั่วโลกค่ะ
เอาเป็นว่ามีความมีความ exotic ทั้งสองที่นะฮะด้วยวัฒนธรรมและธรรมชาติที่ที่สร้างเอาไว้นะครับแต่ไปถึงธรรมชาติกับธรรมชาติที่ไม่ต้องสร้างต้องเรียกว่าอย่างนี้กับคนที่เข้าไปอยู่กับความเป็นธรรมชาติตรงนั้นแล้วมันมีความสวยงามของวัฒนธรรมความเป็นอยู่ที่เกิดขึ้นแต่ว่าตอนนี้นอกจากนอกจากนอกจากสองผอแล้วเนี่ยเรายังต้องฟัง present จากทั้งสองทีมนี้เพื่อที่จะตัดสินได้อ้าวสองทีมเรามีเวลาให้ทีมละหนึ่งนาทีนะต้องต้องเอาแบบว่าไฟแลบตับไหม้กันเลยทีเดียว
ผมยกเวลาให้กรรมการได้ไหมฮะ เพราะคู่นั้นมันกว่า
ตรังหนึ่งนาทีพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมไปจับเวลาครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาท่องอาณาจักรป่าโกงกางที่เป็นพรมยักษ์ห่มเขียวของดีของเมืองตรังเลยนะคะแล้วทุกคนก็จะได้เห็นป่าสีเขียวที่ใหญ่มากๆอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาเปล่าค่ะเพราะว่าบางทีเราบันทึกภาพเนี่ยมันไม่สวยงามเท่าเราเห็นจริงๆนะคะอาหารก็อร่อยมีทะเลแหวกแล้วก็มีปูมีปลาที่เดินอยู่ตามหาดทรายหาดทรายสีขาวแล้วเราก็จะได้เข้าไปในอุโมงค์ที่เป็นป่าโกงกางด้วยนะคะทำไมเขาถึงเรียกว่าเขาจมป่าเพราะว่าภูเขาเนี่ยสูงแปดสิบสี่เมตรเท่านั้นค่ะแต่ว่าป่าโกงกางสูงกว่ามันก็เลยเหมือนกับว่าป่าโกงกางเนี่ยโอบอ้อมเขาจมป่าอยู่ตรงนั้นนะคะมันเป็นโอบอ้อมความรักแล้วก็มีป่าโกงกางเป็นรูปหัวใจด้วยค่ะอยากให้ทุกคนมาเห็นมากๆเลยค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าตรงปอกไม่ตรงปอกเชิญแม่ตั๊กกับพี่ปุ๊กโกะไปแล่เองเลยค่ะ
ตรงปกค่ะ
พี่แจ๊คก่อนพี่แจ๊คก่อน
แม่ แม่ต้องมาบ้านน้องนะอยากจะบอกว่าคนตรังเนี่ยเป็นเมืองแห่งความใจกว้างยินดีต้อนรับทุกคนค่ะคุณแม่คะ
สี่
ใช่ค่ะคุณแม่
สาม
ฝากน้องด้วยนะคุณแม่นะ
หนึ่ง หมดเวลาครับ อ่ะ ไม่ต้องคุยเยอะโยนมาฝั่งนี้เลยแล้วกัน ฝั่งนั้นไปแล้วหนึ่งนาทีทางเรา
ททีแรกผมไม่กดดันนะเมื่อกี้หันไปเจอท่านผอท่านผอบอกเอาให้ดีนะมึงให้ดีนะมึง
พร้อมไหม
พร้อมฮะ
ไปครับ
พัทลุงที่ผมไปนะฮะ ผมว่าเป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวกว่าพัทลุงเนี่ยถึงแม้จะไม่มีกุ้งหอยปูปลาเพราะว่าตรังเขาจับให้เราเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรามีข้าวพร้อมแล้วที่เราอยู่ตรงนั้นที่เหลือนี่นะฮะ เอาเนี่ยมึงเอาดิ
อ๋อต้องตามไปดูครับ ตามไปดูมีกุ้งแม่น้ำแถวนั้นเขาเรียกว่าแม่กุ้งครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่กุ้งธรรมดาเป็นแม่กุ้ง
เหรอ
ใช่ตัวขนาดนี้ครับ
เออโอ้โห
อ่ามีปลาลูกเบ้
อันนี้เขาพูดเวลาไม่พอของเราเนื้อหาไม่พอ
ที่เป็นกุ้ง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 แม่กุ้งเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะไม่ใช่ลูกกุ้งครับ
โอ้ยอะไรของมึงเนี่ยโอ้ยไก่ผีนี่
คือคืออยากจะบอกครับว่าที่ผมแต่งเพลงให้รายการลองเที่ยวดูชื่อเพลงความรักพัทลุงครับ
ให้มา present จังหวัดไม่ได้ present เพลง
แล้วทีแล้วทีนี้
หมดเวลา
ทดเวลาได้ไหมครับทดเวลาได้ไหม
เชิญไม่ได้
กรรมการหนักใจไม่น้อยเลยใช่ไหมคะทั้งสองทีมน่าเที่ยวทั้งคู่เลยค่ะช่วงหน้าต้องมาดูกันว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะในวันนี้พักสักครู่ค่ะ